วันนี้ทีมงานโฟทีได้เดินทางมาเยี่ยมเกษตรกรผู้ทำนาข้าวนะครับ อยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีอำเภอหนองฉางนะครับ เดี๋ยวผมขอให้พี่เขาแนะนำตัวอีกครั้งนะครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
แนะนำตัวกับท่านผู้ชม
สวัสดี ครับ ชื่อสุเทพทิพย์รังสีครับ
คุณสุเทพทิพย์รังสี
ครับ ครับผม
เห็นโฟทีจากที่ไหนครับ
จากใน Facebook ครับ ในเพจครับ
ใน Facebook จากในเพจ
ตอนแรกก็สงสัย ก็ศึกษามาอยู่ช่วงระยะประมาณสักสองอาทิตย์ได้ ก็เลยตัดสินใจสั่งซื้อเลยครับ
เดี๋ยวขอโทษนะครับปกตินี่คือทำนาเป็นอาชีพหลักเลยเหรอครับ
ครับ อ๋อ ผมทำงานอยู่ที่นครสวรรค์ครับ
อ๋อ คือวันธรรมดาก็คือ
ครับไปทำงานกลับไปทำงานที่นครสวรรค์ครับ
ไปทำงานที่นครสวรรค์
ครับวันเสาร์
วันศุกร์ก็กลับมาอยู่บ้านกับคุณพ่อ
ศุกร์ใช่ก็มาช่วยพ่อดู
โทษครับทำทำงานเกี่ยวกับอะไรครับ
อยู่ อ่า เป็นนักวิชาการเกษตรอยู่ที่กรมพัฒนาที่ดินครับ
กรมพัฒนาที่ดินทำเกี่ยวกับเรื่องให้เกษตรกรปลอดการใช้สารพิษ
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
ท่านผู้ชมครับ นักวิชาการเกษตรตัวจริงของจริงใช้เองแล้วนะครับ เปิดเผยตัวตนแล้ว หลังจากนำโฟทีมาใช้แล้วเนี่ย สิ่งที่เห็นทางกายภาพหรือทางสายตาคือเรื่องโรคของแมลงเนี่ยที่พบในนาข้าวเนี่ยมันเยอะเพิ่มขึ้นหรือมันลดลงฮะ
มันแทบจะไม่มีเลยนะที่ดูแล้วนะ เพราะว่าที่อยู่ที่นาที่เขาอยู่ติดกันเนี่ยเขาเป็นไอ้ไอ้โรคใบแห้งนะนะแต่ไม่ข้ามไปทุกทีมันเคยข้ามนะไม่ได้ใช้ยาตัวเนี้ยนะแต่ปีนี้ไม่มีเนี่ยรุ่นเนี้ย
โรคมีไหมฮะ สิ่งที่เราเห็นความประทับใจครั้งแรก
ครับ
เรื่องของโรคไม่มีเลยเน่าคอรวงมีไหมฮะ
อ่า
รู้สึกที่ผ่านมาเจอกันเยอะ
มันก็มีมั่งครับมีประหละประหลาย
มี
ปะปลายนิดหน่อยไม่ได้ถึงกับความเสียหาย
สำหรับปีนี้นะ ครับ
เมล็ดด่าง
เมล็ดด่างไม่มีนะ
ไม่มีครับ
เมล็ดด่างนี่ปราบเซียนเลยนะ
ไม่มี
ไม่งั้นเนี่ยต้องไปซื้อไอ้ยาขวดเล็กๆเจ็ดแปดร้อย
แต่ทุกทีมันเคยเป็นเมล็ดด่างเมล็ดดำเยอะนะ
ปีนี้ไม่เป็นเลย
ปีนี้ไม่มี
โรคไม่มาละปลอดภัยเรื่องโรคเป็นหนึ่งอย่างแล้ว ข้อสองครับ แมลงที่พบปัญหาในนาข้าวอ่ะทางแปลงเนี้ยสิบเจ็ดไร่อ่ะเจอปัญหาไหมครับ
ตอนที่อยู่นะปัจจุบันเนี่ยไม่มีนะ
แมลงก็ไม่มีเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีฮะ
เพี้ยกระโดดสีน้ำตาล
ไม่มี
หนอนกอ
หนอนคอที่ดูแล้วมีไหมหนอนที่นั้นนะแต่ถ้าเราว่าดู
ไม่มีครับ
ข้าวเล็กอ่ะข้าวเล็กเลยง่ายๆเลยมิถุนายนช่วงนั้นอากาศแล้งเพี้ยไฟลงไหมเพี้ยไฟอ่ะตอนมิถุนาตอนนั้นอ่ะเขาลงกันเต็มไปหมดเลย
มันก็ไม่มีนะ ไม่มีฮะ ตอน เขาลงจริงแต่ของเราไม่มีครับ
ไม่ไม่มีครับ
แค่มีโฟทีมาใช้เพี้ยไฟก็ไม่กล้ามาหาแล้วเหรอครับ
แต่มันอย่างนั้นมันยืดอายุเข้าให้มันสูงขึ้นนะรุ่นเนี้ย สูงอะ
ข้าวสูงกว่าเดิม
ทุกทีมันอยู่แค่แค่นี้นะ
พันธุ์อะไรพ่อข้าวที่พ่อปลูกเรื่องนี้
สี่เก้าอะ
ก็ขอสี่เก้า
ครับ
แปลงนี้เห็นบอกว่าสิบเจ็ดไร่
สิบ
ใช่
ครับ
เจ็ดครับ
ไหมครับสิบเจ็ดไร่นี่ในอดีตเนี่ย ผลผลิตข้าวได้เยอะไหมฮะ
ในอดีตที่เคยทำเนี่ยนะมันจะได้ประมาณสิบสองไม่เกินสิบสี่เกียน ที่ได้เนี่ยนะ
อือฮึ
แล้วอยู่มามันก็ถอยมาเรื่อยๆมาที่แล้วได้แค่ห้าเกียนเองอะเพราะว่ามันฝนมันแรงตอนนั้นนะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่าพอมาปีนี้นะ
อืม
มันได้ไปสิบเก้าเกียนกว่าร่วมยี่สิบเกียนนะฮะ
ข้าวขายได้เกวียนเท่าไหร่ครับพ่อ
ขายได้ตอนนั้นมันได้แค่แปดพันสามครับ
ได้แค่ แปดพันสามร้อย เองครับตกลงได้เงินเพิ่มมาอีกประมาณเท่าไหร่ครับ
ตอนแรกที่มันเคยที่เราเคยได้ก็เก้าหมื่นแสนเศษแต่นี่มันได้มาประมาณแสนหกแสนเจ็ดนะนะ
ลงทุนตัวนี้ไปกี่ซองฮะสิบเจ็ดไร่
สามสามซองครับ
สามซอง
ครับ
จ่ายไปพันห้าได้เพิ่มมาอีกแปดหมื่นเนี่ยมันเป็นความรู้สึกแบบไหนบ้างครับผมอยากได้อารมณ์นี้จริงๆเลย
ก็ มันมันดีใจที่ปีนี้นะเพราะว่าเราก็ได้ใช้หนี้ใช้สินเขาบ้าง
โอ้ย
ก็เหลือเอาไว้ใช้มั่งเงินที่เราจะลงทุนต่อไปอีกเงี้ย
ต้องถามนักวิชาการครับความประทับใจส่วนตัวประทับใจอย่างไรบ้างครับ
ก็ <chuckles> ประทับใจครับ เพราะว่าผลผลิตได้เยอะ ถือว่า โอ ดีเลยครับโอเคเลยครับ
โอเคเลยใช่ไหมครับโรคมีไหม
โรคก็ไม่มีครับ
แมลงก็ไม่เข้า
แมลงก็ไม่กวนครับ
แถมผลผลิตก็เยอะขึ้นมากกว่าเดิมด้วยนะครับ
ครับ ลดปุ๋ยไปได้ประมาณ
แล้ว
สี่ห้า กระสอบครับ
ลดปุ๋ยไป สี่ห้ากระสอบเป็นเงินประมาณเท่าไหร่ครับ
ลูกกระสอบละ แปดร้อย ครับ ประมาณ สี่พัน ครับ
ร่วม สี่พัน เลยเนาะ
ครับ
ทั้งสองท่านจะฝากบอกพี่น้องเกษตรกรชาวนาไทยฝากบอกผ่านคลิปนี้ได้เลยครับ
บอกได้เลยว่า ยาชนิดนี้สารอินทรีย์นะไม่ใช่เป็นสารเคมี
อ่า
ถ้าใช้แล้วผลผลิตมันจะสูงแล้วข้าวเราก็จะสูงดีขึ้นมาก่อนข้าวเคยเตี้ย แต่ตอนนี้ข้าวมาสมบูรณ์เหมือนอย่างข้าวนับปีเลย
วันนี้ทีมงาน โฟร์ ที ต้องขออนุญาตนะครับลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ